สวัสดีค่ะ พวกหนูจะมานำเสนอเรื่องละครดึกดำบรรพ์นะคะ เสนอคุณครูภมร ชาญสมพงษ์ ประวัติละครดึกดำบรรพ์ เป็นละครที่ปรับปรุงขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยสมเด็จพระเจ้าบวรวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานิริศรานุวัตรวงศ์ ได้ทรงทดลองแต่งบทละครแบบใหม่ ร่วมกับเจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์ ทรงให้ตัวละครร้องรำและเจรจา โดยไม่ต้องใช้คนร้องบรรยายบทอย่างแต่ก่อน ส่วนใหญ่เป็นการรำให้บท เพื่อดำเนินเรื่องให้รวดเร็ว บทเจรจาก็ใช้ภาษาทันสมัย อย่างที่ใช้พูดกันในชีวิตจริง ผู้แสดงจะเป็นผู้ขับร้องเอง มีลูกคู่ร้องรับชื่อ ดึกดำบรรพ์ มาจากชื่อโรงละครของเจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์
โรงละคร เริ่มแสดงในรูปแบบของละครครั้งแรกที่โรงละครดึกดำบรรพ์ ซึ่งเป็นโรงละครของเจ้าพระยาเทเวศร์วงศ์วิวัฒน์ จึงเรียกละครแบบนี้ว่าละครดึกดำบรรพ์ ตามชื่อโรงละคร และเรียกบนเวที มีการจัดฉากเป็นดนตรีที่ประกอบแสดงละครนี้ว่า วงปี่พากย์ดึกดำบรรพ์ บนเวทีมีสามตอนคือ ฉากหน้า ฉากกลาง และฉากสุดท้าย การสับเปลี่ยนฉากทำได้เร็วและงดงามเหมาะสมกับเรื่องที่แสดง
การแต่งกาย เป็นการแต่งกายแบบยืนเครื่องที่เลียนแบบเครื่องแต่งกายของพระมหากษัตริย์และบุคคลชั้นสูง โดยมีการสวมศิราภรณ์ เครื่องประดับศีรษะ และเครื่องแต่งกายอื่น ๆ ตามยศศักดิ์ของตัวละคร แต่ไม่นิยมสวมหัวโขน เพราะทำให้ดูงุ่มง่าม และจะใช้การเขียนหน้าแทน